ครับผม อันนี้เราก็ประกอบ งาน มาได้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม ประมาณ 40% แล้วครับ ก็จะเหลือ เข้าแท้งน้ำมันแล้วก็ไปที่ ตัวคอนเดนเซอร์ครับ แล้วก็ ไปที่แผงลดความร้อน แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะอยู่ที่ แท้งเก็บน้ำมัน เบนซินครับผม ตอนนี้เราก็ได้ประมาณ 40% แล้ว ใกล้จะครึ่งทางแล้วครับผม แท้งน้ำมันเราก็ เชื่อม ตัวที่จะใส่ กับวาล์วตรงใต้แท้งเรียบร้อยแล้วครับผม เหลือเจาะ เพื่อที่จะใส่ต่อกับ ตัว ไฟที่ออกจาก ตัวไซโคนครับผม แล้วก็ เชื่อมปิดฝาด้านบนครับผม ฝายังไม่ทันได้ตัด ตัว แท้ง คอนเดนเซอร์ ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรครับผม ตัดไฟไว้แล้วครับ วันนี้ก็ได้งานเยอะพอสมควรครับผม ต่อไปเราก็จะมาเจาะ รูแท้ง น้ำมันเพื่อจะต่อเข้ากับ ไฟที่ออกมาจากไซโคนครับผม ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ